สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาถ่ายการท่องเที่ยวหาดทรายแก้ว เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ หาดทรายแก้วเนี่ยตั้งอยู่ในโรงเรียนชุมพลทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหาร ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ การเดินทางก็มาไม่ยากนะคะ ใช้ถนนหมายเลข 3 นะคะ ขับผ่านพัทยานาจอมเทียน มุ่งหน้าไปบางเสร่นะคะ พอขับเลยสวนนงนุชมาสักพักเนี่ย ก็จะเป็นสามแยกไฟแดงนะคะ ให้มองขวามือไว้นะคะ เพราะว่าโรงเรียนฝึกทหารนะคะ จะอยู่ติดกับทางแยกเลยนะคะ ก็คือหาไม่ยากนั่นเอง แล้วก็พอเราเจอโรงเรียนชุมพลทหารเรือแล้วเนี่ย เราก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ทำการแลกบัตรนะคะสำหรับหนูก็เอาบัตรนักศึกษาไปวางไว้นะคะ แล้วก็เมื่อแลกบัตรเสร็จแล้วก็ขับตรงเข้ามาในโรงเรียนเลยค่ะ ขับรถมาประมาณกิโลกว่าถึง 2 กิโลนะคะ ก็มาถึงจุดจำหน่ายตั๋วเข้าหาดทรายแก้ว บริเวณลานจอดรถที่ลงไปซื้อตั๋วเนี่ยก็จะมีร้านล้างรถอยู่ด้วยนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ด้านหลังนู่นนะคะ ที่เห็นก็คือเป็นที่ขายตั๋วนะคะ มาแล้วค่ะ ผู้โดยสารของเราซื้อตั๋วมาแล้วไหนหนูขอดูหน่อย นี่นะคะ ตั๋วเข้าหาดทรายแก้วนะคะ ผู้ใหญ่ราคาท่านละ 50 บาท ส่วนเด็กราคา 10 บาทนะคะ ก็วันนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมามากเท่าไหร่นักนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะถอยรถออกจากลานจอดเพื่อเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่หาดทรายแก้วกันต่อนะคะ ออกมาจากลานจอดรถนะคะ ออกมาจากที่ซื้อตั๋วได้ไม่ไกลมากนักนะคะ ข้างหน้านู้นนะคะ ที่เรามองเห็นนั้นก็จะเป็นทะเลแล้วนะคะ เป็นชายหาดแล้ว แต่ว่าที่นี่นะคะยังไม่ใช่หาดทรายแก้วนะคะ ที่เราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าทะเลข้างหน้าจะเป็นอย่างไรสวยขนาดไหนนะคะ จากทางแยกตรงนี้นะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะไปหาดทรายแก้วนะคะ แต่อันนี้ ไปทางด้านขวานะคะ ก็คือหนูจะขับวนไปดูก่อนว่าทางด้านขวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็ขับมาเพื่อชมวิวค่ะ เพราะว่า เนื่องจากวันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวน้อยคนน้อยนะคะ ก็ทำให้การจราจรค่อนข้างสะดวกนะคะ ก็เลยแวะมาชมวิวทางฝั่งนี้สักนิดนึงนะคะ ก็พอสุดทางของถนนด้านนี้นะคะ มันก็จะเป็นวงเวียนนะคะ ก็เอารถเข้าวงเวียนวนหนึ่งรอบนะคะ เพื่อชมวิว ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทะเลค่ะ ก็ขับผ่านเข้ามาในวงเวียนนะคะ ก็นี่นะคะ ก็มีเครื่องบินรบนะคะ จอดเป็นอนุสรณ์สถานนะคะ จริงๆลงไปถ่ายภาพก็ได้ ซ้ายมือหน้านี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ก็หมดแล้วไม่มีอะไรค่ะ ก็ ออกจากวงเวียนนะคะ ก็ มุ่งหน้าตรงไปกันต่อนะคะ เพื่อไปหาดทรายแก้วค่ะ บริเวณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เงียบสงบนะคะ อันนี้ภาพมันก็จะเอียงๆนิดนึง เพราะ ขับรถมือนึงแล้วก็ถือกล้องมือนึงนะคะ ก็ชมวิวบรรยากาศข้างทางไปค่ะ ระหว่างทางที่จะไปหาดทรายแก้ว ข้างหน้านู้นนะคะ ลิบๆขวามือนะคะเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ยค่ะ ที่หนูถ่ายมาเนี่ยนู่นน่ะตรงนั้นที่เป็นอาคารนะคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวของหาดทรายแก้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แวะเข้าไปชมนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือไปที่หาดทรายแก้วค่ะ ซ้ายมือนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่าไปหาดทรายแก้ว อันนี้นะคะก็คือจอด ให้พี่ทหารนะคะ ตรวจบัตรหายแป๊บนะคะ พี่แป๊บ หาบัตรแป๊บ เจอบัตรแล้วก็ส่งไปให้พี่เขาตรวจค่ะ แล้วพี่เขาก็จะฉีกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นทางหลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นเขานะคะ ก็จะขับไปอีกประมาณ 2 กิโลกว่าๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศทางขึ้นเขากันค่ะ ค่ะทุกคนได้ยินเสียง GPS พูดแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ การที่เราจะไปถึงหาดทรายแก้วได้นั้นนะคะ เราจะต้องขับรถขึ้นเขาไปอีกเป็นระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งบนเขาถนนก็ค่อนข้างแคบนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลย ก็คือเป็นถนนเส้นเดียวกันนะคะ ที่ใช้ขึ้นลงก็คือจะมีรถสวนกันนะคะ ดังนั้นการขับขี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก ส่วนท่านใดนะคะที่มาท่องเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องเอารถจอดไว้ที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็เขาจะมีรถสองแถวนะคะ บริการรับส่งเรานะคะขึ้นมาที่หาดทรายแก้วนะคะ ส่วนถ้ามาวันธรรมดาก็ต้องขับรถขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะ ลานจอดรถนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 ลานนะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะขับไปจอดข้างในนะคะถึงแล้วหาดทรายแก้ว หนูจะขับไปจอดลานจอดด้านในนะคะ เพราะว่าทริปนี้นะคะ หนูมีผู้สูงอายุติดตามมาด้วย1ท่านนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ พี่ผู้สูงอายุ ก็มาถึงแล้วค่ะ ก็มีรถจอดพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังพอมีที่ว่างให้หนูได้จอดอยู่นะคะ ก็ตรงเนี้ยมันจะมีลิงอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าห้ามให้อาหารลิงนะคะ เป็นกฎของที่นี่ หนูก็ได้เป้าหมายแล้วนะคะ ใต้ต้นไม้ก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ ทำการจอดนะคะ น้องแดงไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลงไปชมบรรยากาศของหาดทรายแก้วกันค่ะว่าเป็นอย่างไร ไปกันเลยค่ะ จากจุดจอดรถที่ใกล้ที่สุดนะคะ เดินเข้ามาประมาณ 50 เมตรเนี่ย เราก็จะถึงทางลงหาดทรายแก้วนะคะ ขวามือที่เห็นนี่นะคะ ร้านสีฟ้าๆนะคะ ก็จะเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้าของที่ระลึกนะคะของทหารนะคะ ก็สามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ ด้านหน้าของเราก็คือทางไปหาดทรายแก้วนะคะ ก็แต่ตอนนี้ท้องร้องแล้วก็จะไปแวะหาอะไรทานกันก่อนนะคะ ก็เลี้ยวขวามานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารค่ะ อาหารที่นี่ก็ราคาย่อมเยานะคะ ส่วนร้านเครื่องดื่มนะคะ ก็มีบริการอยู่ด้วยกันหลากหลายร้านค่ะ ถัดจากร้านเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นในโซนของบ้านพักนะคะ บ้านพักที่นี่นะคะ ระบายความร้อนด้วยพัดลมค่ะ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ บ้านพักที่นี่ไม่มีแอร์นะคะ เป็นบ้านพักพัดลมทุกหลังนะคะ บ้านเดี่ยวเนี่ยราคา 1,000 บาทนะคะ บ้านแฝดราคา 1,400 บาทนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านโซนหน้านี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ beachfront ค่ะ เห็นไหมคะ ก้าวไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ไม่มีเขานะคะ มีแต่เรากับทะเลนะคะ beachfront ค่ะ ที่นี่นะคะจะปั่นไฟตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้านะคะ เวลาในการเช็คอินนะคะ ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป ส่วนเช็คเอาท์นะคะ ก่อนเที่ยง ส่วนเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มนะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้ขับรถขึ้นลงหาดนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของบ้านพักแต่ละหลังนะคะ ถัดจากบ้านพักนะคะ ริมสุดนู่นนะคะ ที่เห็นลิบๆสีฟ้าๆนู่นน่ะก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ จะว่าไปนะคะ ก็คือมีร้านอาหารเครื่องดื่มขนาบข้างเลยค่ะ บ้านพักอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านพักนะคะ ร้านอาหารค่ะที่สำคัญนะคะ ร้านอาหารที่นี่เข้าร่วมโครงการรัฐบาลทำให้เราประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ เขาเข้าร่วมคนละครึ่งค่ะ เราชนะก็สามารถใช้ได้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวหนูจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆหาดนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ บรรยากาศที่นี่วันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบสงบค่ะ คนน้อยนะคะ มีต้นไม้อยู่เยอะมากร่มรื่นนะคะ คือสามารถปูเสื่อนั่งเล่นใต้ต้นไม้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมเสื่อมาก็สามารถมาเช่าได้นะคะ รวมถึงเก้าอี้ทะเลนะคะ เก้าอี้ชายหาดเนี่ยเขาก็มีให้เช่าด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่ามาตัวเปล่าได้เลยค่ะ ทุกอย่างมีไว้บริการท่านที่นี่หมดค่ะ หาดทรายแก้วเป็นหาดทรายที่มีความยาวประมาณ 1,700 เมตร เป็นหาดทรายปนปะการัง ลักษณะเป็นเม็ดทรายละเอียดขาว อันเกิดจากการทับถมของทรายและปะการัง จึงมีลักษณะของชายหาดคล้ายฝั่งทะเลอันดามันค่ะ อันนี้นะคะก็มีบริการเจ็ตสกีไว้ให้เช่าขี่ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่มีใครเช่าค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ กับน้ำใสๆนะคะ โอ้สาวเล่นน้ำด้วย บริเวณตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าน้ำมันลดลงไปแล้วอ่ะ ก็เลยเหมือนกลายเป็นเหมือนกับทะเลแหวกนะคะ เมื่อกี้นี้น้ำมันขึ้นก็มองไม่เห็นนะคะ พอน้ำลดไปแล้วก็เหมือนกับ เป็นทะเลแหวกก็คือเป็นทะเล สองฝั่งนะคะ <laughs> ฝั่งตรงกลางเป็นเนินทรายนะคะ ตรงนี้เป็นหาดทรายนะคะ แล้วก็มีน้องๆสาวๆสวยๆนะคะ ถ่ายรูปกันอยู่น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะนี่คือน้ำทะเลของหาดทรายแก้วนะคะ จะเห็นได้ว่าใสมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอากล้องจุ่มไปให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายเห็นพื้นทรายชัดเจนนะคะอันนี้คือถ่ายใต้น้ำค่ะ ปิดคลิปกับภาพบรรยากาศสวยๆของหาดทรายแก้วนะคะ สวัสดีค่ะ